เอาละทุกคนวันนี้เรามาชิงเงินรางวัลกันอีกรอบนะครับดูโอ้โห ดูข้างบนสิเงินรางวัลนี่สูงมากๆเลยนะแต่ว่านะวันนี้ฉันไม่มาเล่นหรอกคุณยายฮะคุณครูวันนี้ฉันจะเป็นตุ๊กตา A E I O U นั่นเองนี่ครับแมปนี้เนี่ยของ Squid Game เนี่ยเราอาจจะทิ้งไว้ข้างล่างนะคือเนี่ยเราสามารถเป็นตุ๊กตาได้แล้วก็โอ้โหเพิ่มพลังชีวิตได้ด้วยเหรอนี่ไงบวกหนึ่ง life นะครับและอันนี้ไม่รู้อะไรนะครับคูณสองนะครับชนะนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะเล่นเป็นตุ๊กตาเองนี่ตรงนี้นะครับทั้งหมดเท่าไหร่เอ่ยห้าร้อย Robux แน่อ่ะกดซื้อไป buy เรียบร้อยนะครับจากนั้นเราก็เข้าไปเตรียมตัวกันเลยปะคุณยายคุณครูเฮ้ๆรับรองเสร็จชั้นแน่ๆเอาละครับตอนนี้เราเป็นตุ๊กตาแล้วนะครับ Red Light Green Light นะครับเดี๋ยวรอคนเข้ามาก่อนว้าวน่าสนุกจริงๆเลยฮ่าฮ่าไม่ได้เป็นผู้เล่นแล้วมาดูซิว่าใครจะรอดบ้างนะครับเดี๋ยวเราจะเล็งคุณยายไว้ก่อนเลยและคุณครู เสร็จแน่ๆอ่ะเตรียมพร้อมนะครับผู้เข้าแข่งขันกำลังประจำที่กันอยู่แต่เราไม่แน่ใจนะสีเขียวหรือสีแดงเดี๋ยวลองดูก่อนนะครับอ่ะเดี๋ยวขอซ้อมก่อนอ่ะเริ่มแล้วเริ่มแล้วเตรียมพร้อมอ่ะมาเริ่มแล้วนะครับตอนนี้อึ๊บ Green Light Red Light เรียบร้อยเป็นไงล่ะ ฮ่าอ่ะรอดู Green Light Red Light ปั๊บว้าว ไปกันบ่ เป็นไงเป็นไงโอ้เหลือสามคนนะครับมามามาอ่ะเดินมาสิ Green Light วิ่งมาฮึบ Red Light ไม่โดนโอ้โหสามคนยังรอดนะครับเป็นไปได้ยังไงเนี่ยอ่ะ Green Light จึ๊บมาวิ่งมาวิ่งมาครูบอดี้ เสร็จไม่โดนนะครับโอ้โหรอดจนได้ ยะยะโอ้โหรอดอีกแล้ว Green Light มาสองคนเฮ้ยเอ้าจบซะแล้วมีคนชนะนะครับเราแพ้ อะไรเนี่ยแต่ว่ากำจัดคนได้เยอะมากๆเลยพวกเราโอ้โห อยากเล่นอีกจังคุณครูทำไมเก่งจังเลยเนี่ยโอ้โห โอ้นี่เราสู้ไม่ได้เลยนะเนี่ยอ๋อจุ๊บนี่มีให้สแกนหน้าด้วยนะครับตรงนี้อ่าเป็นหน้าเรานะครับว้าวอ้าว เดี๋ยวเป็นหน้าฉันสิโอ้พังหมดแล้วเนี่ยมาเราเข้าไปเล่นเลยดีกว่า มาแกะน้ำตาลกันนะครับมาแล้วโว้แต่ละคนประจำที่นะครับอ้าวแล้วทำไมคนนี้ไม่มีเพื่อนไม่มีเพื่อนเล่นเหรอเธอ โอ้อะไรเนี่ยเขาให้กดตรงกลางนะครับโอเคฮึบ โอ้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  เฮ้ยจึ๊บรอดอยู่จึ๊บรอดฮึบนี่มันไม่เหมือนกันเลยนะครับแกะน้ำตาลอันนี้จึ๊บรอดอยู่โอ้อันนี้อันเล็กนะครับเดี๋ยวรอแป๊บนึงจึ๊บสบายนี่เล่นออดิชั่นมาก่อนจึ๊บสบายอยู่ยังง่ายอยู่จึ๊บเอาไงฮึบ เหลืออีกสองนี่อีกอันเดียวเท่านั้น เย้ โอ้เราชนะนะครับอันนี้แกะน้ำตาลแบบสบายๆมากๆเลยเดี๋ยวลองดูนะครับว่ามีหลายชีวิตจะเป็นยังไงอ่ะนี่ครับเราสามารถ buy ได้นะครับห้าสิบ Robux จึบอ่ะหนึ่งชีวิตแล้วอ่ะลองหลายชีวิตเลยจึบนี่ปึ๊บมาสองแล้วลองสามดูอ่ะสักสามชีวิตก่อนละกันจึบนี่เป็นไงมีสามชีวิตนะครับเดี๋ยวลองเข้าไปเล่นดูว่าจะเป็นยังไงนะครับถ้าเรามีสามชีวิตแล้วปะคุณครูเอาเข้าไปกันแล้วเหรอเดี๋ยวไม่มีใครรอเลย <laughs> วุ๊บโอ้โห มาแล้วนะครับตอนนี้สแกนหน้าก่อนนี่ต่อตอร์ปิโดสุดหล่ออ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนายเดี๋ยวก่อนสินี่ชมหน้าเราก่อนเป็นไงอ้าวมีคนเดินผ่านนะครับโอ้อะไรกันเนี่ยแต่ละคนโอ้ชุดไดโนเสาร์ก็มานะครับเธอโอ้สุดเท่ปะเล่นกันดีกว่ามาแล้วมี stamina ด้วยนะครับโอ้คุณยายรอสตาร์ทก่อนเลยนะคุณยายนี่ไม่กลัวเหรอเนี่ยฮะฉันมีหลายชีวิตฉันไม่กลัวหรอกไงนี่ครับต่อตอร์ปิโดก็มีสามชีวิตนะครับเดี๋ยวลองให้ดูเลยดูซิว่าถ้าวิ่งไปไกลๆเนี่ยจะได้เท่าไหร่โอ้ยเดี๋ยวทำไมคนนั้นไปไปถึงนู้น <laughs> ไปได้ไงอ่ะนี่ครับเรียงรายกันอยู่โอ้โหคุณยายหันหน้ามาสิ <laughs> เอาแล้วสี่สามสองหนึ่ง วิ่งรัวๆวิ่งรัวๆนี่ไปไปอึบไปเจิบเจิบวิ่งรัวๆเลยมีสามชีวิตนี่ไปแล้วล้ม ลุกขึ้นมาเอ้าหายไปแล้ว อ๋อใช้สามชีวิตกับเกมนั้นไม่ได้ทุกคนโอ้โห แย่เลยนะครับไม่งั้นก็อมตะเลยนะอย่างนั้นน่ะ มาเดี๋ยวเราจะเล่นเป็นตุ๊กตาอีกดีกว่านี่กดไปเลยจึงแล้วก็รอผู้เล่นก่อนนะครับ มาแล้วนะครับตอนนี้ผู้เล่นก็ประจำที่กันแล้วนะครับฮ่าฮ่าจะไม่ให้ใครวิ่งเข้าเส้นชัยได้หรอกครั้งนี้เราต้องกดเร็วๆเลยหรือว่าเราจะยื้อช้าๆหลอกให้ตายใจดีเออยื้อช้าๆดีกว่ามาลองดูนะครับตานี้อ่ะ green light แล้วรอย่องมาอ่ะให้ตายใจก่อนตายใจแล้วค่อยกดเฮ้ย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  เรียบร้อยสามคนสี่คนอ่ะยังยังยังอยู่นิ่งๆแช่ไปก่อนแช่ไปก่อนอ่ะงงงงงงอ่ะให้เขียวเลยจึ๊บเขียวมา มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว หยุด เรียบร้อยโอ้โห โอ้ครั้งนี้โดนหลอกเหลือกี่คนเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ผู้เล่นที่สี่ไม่ยอมวิ่งมานะครับเอาไปแล้วนะครับเหลือสามคนโอเคเดี๋ยวเราให้ green light เลยให้สัญญาณแล้วก็ red หลอก green light แล้วอ่ะเตรียมอึด red light ยังรอดนะครับโอ้โหคนนี้เก่งมากๆเอาแล้วไดโนเสาร์มาจากไหนเนี่ยข้างหลัง วิ่งมาได้ไงเนี่ยเอ้าเขาวิ่งได้ไงอ่ะ อ่ะปุ๊บแล้วก็ red light red light นี่ red light red light ไม่นะแล้วไดโนเสาร์มาได้ไงอ่ะเพื่อนๆดูสิโอ้โหมาได้ยังไงนี่มัน red light อยู่นะอะไรเนี่ยทำไมโหดจังอ่ะ Red Light โอ้แพ้แล้ว สรุปก็คือเราเล่นเป็นตุ๊กตาไม่ได้นะครับ เพราะแต่ละคนโหดมากแล้วเธอคนนี้ไม่มีหน้านะครับ อะไรเนี่ย เรามาเล่น Red Light Green Light กันอีกรอบนะครับ แต่ว่าครั้งนี้เราไม่ได้เล่นเป็นตุ๊กตานะ นี่ผู้คุม ใครเล่นเป็นตุ๊กตาเหรอ อ๋อ ก็เจ้าอ๋อคุณยายไงเหรอ คุณยายอ่ะ เล่นเป็นตุ๊กตาไง อ่ะว่าไงนะนี่เธอ ระวังคุณยายให้ดีๆนะ คุณยายเล่นเป็นตุ๊กตา ปาพวกเราสแกนหน้าเข้าไปดีกว่าจึงนี่ไปแล้ว เป็นคุณยายนะครับ เป็นตุ๊กตาที่โหดสุดๆเลย ดูซิว่าพวกเราจะผ่านไหม คุณครูระวังนะ คุณยายเล็งเราอยู่ นี่พวกเราระวัง โอเค ตอนนี้เนี่ยผู้เข้าแข่งขันเยอะมากๆเลยนี่ดูโหต่างกระโดดคึกคักกันใหญ่เพราะคุณยายเป็นนะครับ คุณยายอยู่ฝั่งโน้น เตรียมกด Red Light Green Light แล้ว มาสี่ สาม สอง หนึ่งไป Green Light อุ้ยว้า ว้าวเป็นไงล่ะบอกแล้ว คุณยายโหด ดูสิ โอ้โห หรอวะ ไปอีกแล้ว ไม่มีใครรอดเลยดูสิ รอก่อน วะยังรอดกันอยู่นะ โอเค คุณครูไปเร็วมาก โอ้หรือรอก่อน มีเวลาตั้งเยอะ เราต้องรอนะครับ ลองเล่นกับคุณยายดู คุณยายไม่กดนะครับ แสดงว่าน่าจะหลอกเราแน่เลย พวกเราระวังนะโดนหลอกโอ๊ยไปแล้ว ฮึบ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 ว้า ไปแล้วเธอ ไม่ คุณยาย อย่าจ้องด่าสิอะกระโดดโชว์กระโดดโชว์อะกระโดดกระโดดโชว์ดิกระโดดกระโดดโอ๊ย คือคือคือ เกือบนะ ตอนนี้เราเล่นอยู่นะครับ เล่นกับคุณยายอยู่ ข้างหลังรอดไหม ข้างหลังยังอยู่นะครับ โอเค ยืนตัวแข็งไปหมดแล้วเนี่ยคุณยาย โอ้ ยังไม่ยอมไปอีก หันไปสิ นี่จะเล่นไหมเนี่ย โอเค คุณยายบอกเล่นว่า อุ้ย ไปแล้วข้างหลัง ข้างหน้าไปแล้ว คุณครูอยู่ข้างหน้านะครับ ตอนนี้เอาเธอคนนั้นไม่เล่นเหรอ เดี๋ยวต้องรอนะครับ รอแป๊บหนึ่ง กระโดดอุ๊บกระโดดชึบนี่กระโดดได้ ว่ายัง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 ไม่โดดหรอกนะ นี่ไงเจ้าหมีเป็นกำลังใจให้ฉันด้วยนะครูบอดี้ใกล้ถึงแล้ว เอาข้างหลังไปแล้วเหลือเรากับคุณครูนะครับ แล้วก็คุณยาย คุณยายสมัยสาวๆแบบตุ๊กตานะครับ รอดูนะครับ มีเวลาสามนาทีเท่านั้น นี่กะจะถ่วงเวลาให้เราแพ้เลยเหรอเนี่ย ไม่เป็นไรรอโอ้โอเค อุ้ยยัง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 ไม่ตายหรอกนะ หนังเหนียวไหมล่ะฮ่าฮ่าโอเคไปเจิบเจิบเจิบ โอ้เออรอได้อยู่รอได้อยู่ยังยังอีกสองนาทีเท่านั้น พวกเราฮึบไปแล้วไปไปค่อยๆย่อง จริงๆเราวิ่งได้นะเนี่ยเราโอ๊ยเราไม่วิ่งเราไม่วิ่ง เดี๋ยวค่อยวิ่งเข้าเส้นชัย ข้างหลังไม่มีใครเลยไปวิ่งเจอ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 เฮ้ยคุณครูทำไมไม่เข้าล่ะ ต่อให้เหรอฮะ นี่มาเว้ยโหดูใกล้ๆแล้วน่ากลัวมากๆเลยเนี่ยคุณยายบอกแค่ฉันสนุกจริงๆเลยเล่นกับพวกแกเนี่ยเดี๋ยวเตรียมตัวสังหารได้เลย <laughs> เออคุณครูอย่าไปยอมนะเราต้องล้อเลียนตรงหน้าข้างหน้าคุณยายนี่แหละเดี๋ยวรอก่อนนะครับรอให้คุณยายหันไปก่อนรอก่อนรอก่อนใจเย็นมีเวลาหนึ่งนาทีห้าสิบนะครับได้เวลาแกล้งคุณยายแล้วพวกเรารอแป๊บหนึ่งคุณครูหันมาหน่อยสินี่คุณครูเหรียญตกอ่ะตรงนั้นน่ะ เนี่ยเหรียญตกตรงนี้เห็นไหม เนี่ยเหรียญอ่ะข้างๆอ่ะเก็บสิตรงซ้ายตรง
Headshot.
<laughs> ลงไปเก็บเหรียญนะครับอีกสักพักเราจะวิ่งแล้วพร้อมแล้วนะรอแป๊บหนึ่ง ไปแล้ววิ่งดืดเว้ย นี่พวกเราเราแพ้อีกแล้วอ่ะแพ้คุณยายอ่ะโอ้คุณยายเก่งสุดๆไปเลยไม่น่าเล่นกับคุณยายเลยเนี่ยนี่เรามีวิธีได้เงินจากข้างบนแล้วเรามาต่อตัวกันดีกว่ามาคุณยายคุณครูคุณครูต่อหัวคุณยายเร็วนี่โอเคเรียบร้อยนะครับดีเฮ้ยได้แล้วเฮ้ยจึ๊บขึ้นขึ้น ขึ้นได้ไหมได้ได้ได้เฮ้ยต่อบนนี้ดีกว่าสูงกว่าเยอะเลยโอ้ไม่ถึงนะครับตอนนี้นี่ครับอุ้ยถึงแล้วเย้ ได้เงินแล้ว โอ้โอเคถ้าเกิดชอบคลิปนี้กันก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะเราจะทิ้งลิงก์เกมไว้ข้างล่างนะทุกคนสามารถเข้ามาเล่นได้ไปแล้วบ๊ายบาย